สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม Natchanon TH คลิปนี้ก็อยู่เกม Minecraft PE นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสร้างฟาร์มเหล็กนะครับผม โอเค อุปกรณ์ก็น่าจะประมาณนี้นะ หวังว่าจะไม่ลืมนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเปิดพิกัดแป๊บหนึ่งโอเค จะได้ดูชัด คลิปนี้ผมอาจจะสร้างไว้หน่อยนะ โอเค อันนี้ก็ต่อมาขึ้นมา4บล็อกนะ โอเค ทุบออก จากนั้นให้เราวางบล็อก23 คูณ 23นะครับผม จากนั้นให้เราวางบล็อกทำให้มันเป็นพื้นนะครับ โอเค วางให้เต็มช่องเลยนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ ให้เราวางบล็อกขึ้นมา2บล็อกนะครับ ทำเป็นกำแพงล้อมรอบเลย โอ้ เกือบลืมเลย ต้องเอาใบไม้มาวางด้วยนะ โอเค วางล้อมรอบเลย ซึ่งที่ต้องวางใบไม้ก็เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันไม่ให้พวก monster หรือ iron golem มาเกิดอยู่บนนี้นะ มันก็จะช่วยป้องกันด้วย ตั้งแต่ผมสร้างฟาร์มเหล็กอันนี้มา golem มันไม่เคยเกิดด้านบนนะ แล้วก็ monster ด้วย ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง แต่ที่คนส่วนใหญ่สร้างฟาร์มเหล็กแล้ว iron golem มันไม่เกิดมัน ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ มันอาจจะเกิดจาก bug ของตัวเกม ก็ไม่แน่ใจนะ วิธีแก้ก็ หาวิธีกันเอาเองนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่คลิปที่ผมสอนสร้างนี่เกิดแน่นอนนะ โอเค ต่อมา ให้เราวางบล็อก2ช่องตรงนี้นะ ฝั่งละ2โอเค ถ้าผมอธิบายงงก็ขออภัยนะ โอเค ด้านนี้ก็อีก2นะ โอเค ต่อมาก็วางน้ำ โอเค วางให้หมดเลย โอเค ด้านนี้ก็ด้วยนะ โอเคน้ำมันก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราวางบล็อกตรงนี้ แล้วก็วางน้ำครับ โอเควางบล็อกอีก เพื่อป้องกันฟ้าผ่าเผื่อ ผมเคยเป็นนะ คือทำฟาร์ม ขาย หมายถึงแลกกระดาษนะขายหนังสืออะ โดนฟ้าผ่ากลายเป็นแม่มดทั้งหมดเลย โคตรเสียดาย อันนั้นผมเข็ดอีกนานเลย ต้องทำหลังคาทุกครั้งเวลาจะทำ ที่แรกของพวก MEC หรือฟาร์มเหล็กนะ อย่าลืมทำหลังคาเวลาฝนตก โอเค หลังจากนั้นก็แค่รอโกเลมเกิดนะ โอ้นี่ไงเกิดแล้ว โอเค ฟาร์มเหล็กเราใช้ได้ผลนะ แต่แปลกนะ คือ มันกว่าจะเกิดมันนานมากนะ มันแล้วแต่ บางครั้งก็เกิดเร็ว บางครั้งก็เกิดช้านะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอเค ตรงนี้ก็ทุบกระจกไปนะ เพื่อให้โกเลมมันไหลมาโดนแมกมา ไอ้ตรงนี้ใครจะเอาไปดัดแปลงเป็นลาวาก็ได้นะ อันนี้ผมแค่สอนสร้างแบบคร่าวๆนะ ใช้ได้แน่นอน ตรงนี้ให้เราสร้างเป็นไอตัว เก็บไอเทมนะ อันนี้ก็วาง hopper ไป ไอตรงนี้ก็ วางไอตัว รถไฟนะ อยู่ไหนนะ หาแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง โอเค กดย่อก่อน นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว โอเค โอ้ เกิดอีกแล้ว รอบนี้เกิดไวนะ ดีละ โอเคฮะ ฟาร์มเหล็กเราใช้ได้ผลนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะใช้ไม่ได้หรอ สรุปนะครับ ก็บล็อกอาชีพจะเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกตอนเล่นเอาชีวิตรอดนะ โอเคฮะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปลาสวัสดีครับ ค่ะ <laughs>